สวัสดีครับเรามาพบกับเกมนะครับกันนะครับเอ้ยเกม Call of Duty นะครับ เออเราจะเริ่มทำการ New Game กันนะครับ อืม New Game
Good news first. The world's in great shape.
New Game ครับ
We've got a civil war in Russia.
เล่น ตัวก็ New Game ครับ
Nationalist
ครับโอ้โหยิงกันครับ
thousand nukes to stop.
ผมก็ไม่อยากแปลนะครับ
The office.
อืม
Khaled Al-Assad. Currently the second.
เออเสร็จละข้ามเลย อ๋อแล้วก็มาเริ่มฝึกกัน เฮ้ยเก็บไรเฟิลครับ อืมไปให้ไป station one คลิกขวา เสร็จก็ยิง ปิ้ว ปิ้ว ไม่
Now, shoot at the targets while firing from the hip.
อะ โอ้ยิงมันยิงยิง
Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood.
ยิงครับโอ้โหยิงยิงยิงมัน
Bullets will penetrate thin, weak material
โอ้โห ยิงมาครับ โอ้โหยิงมาครับโคตรมันเลยครับ
Hit all of them as fast as you can.
เฮ้ย เออเออ ปิ้ว ปิ้วเอ้ยไม่โดนละปิ้ว ปิ้ว ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนหรอครับไม่โดนหรอครับ ไม่โดนหรอครับนี่โดน
Try again.
อ๋อ ช้าเหรอครับ อ๋อเท้าผมช้าไปเหรอครับเท้าผมช้าไปเหรอครับเท้าผมช้าไปเหรอช้าเหรอช้าเหรอช้า ช้าเหรอครับเท้าผมช้าหรือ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  อืมสักที
Get a sidearm from the armory.
อืมโป๊ะเราไปพกเยี่ยมอยากได้เป็นหก
Your rifle.
เฮ้ เฮ้เปลี่ยนเปลี่ยนด้วยความโอ้ย เออ
Switching to your pistol is always faster than reloading.
โอ้การ reload ของ pistol มัน reload เร็วที่สุดครับแล้วมันให้โอ้ถือแตงโม เถือนเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม อะไร
Skills are remarkable.
เยี่ยมแล้วเราก็วิ่งไปหา Captain Price กันเถอะที่ไหนอะอ๋อข้างหน้าเรา เยี่ยมครับครับเอ้ยนี่บันไดอะไรอยากปีอยากลองปีนดูเอ๊ะเฮ้ยปีนไม่ได้ไอ้ เอ้าไม่ระเบิด เยี่ยม
It's the F M G, sir.
เฮ้
Go easy on him, sir.
เฮ้คุยทำไม โอ้โหให้ชื่อเราว่าสบู่ ชื่ออะไรอะเทพจริง
Test.
เออ
Everyone else head to observation.
เออ
This test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
เออ เออ
Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds. Good luck.
ให้เราปีมันแล้วอัพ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  อ่าเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมา ครับปืนพกโด แจ๋ว โด
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one. After that, you will storm down the stairs to position two.
โอเค
Then hit position three and four.
อืม
Following my precise instructions at each position.
อื มอืม เข้าใจ ครับ
Grab the rope when you're ready.
ลิลุงเฮ้ยยิงผมจะใช้ปืนพกอะไรครับมันเป็นปืนเห็นมันบอกว่าเป็นปืนที่ reload โคตรเลยครับเฮ้ยในเมื่อตอนนี้
Targets. Position two.
ในในเมื่อมันบอกว่าถ้าปืนแป๊กรี reload เฮ้ยปิ้ง วิ่ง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  วิ่ง อืม
Position five, go! Hit the targets! Six, six, go! Flashbang through the door! Hit the targets. Final position, go! Sprint to the finish!
Pretty good,
Pretty good, Soap. I've seen, I've seen better.
Climb up
Climb up the ladder if you want another go.
Gentlemen,
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourself
นี่ยิงทีวีซะเออไม่ต้องดูซะ
dismissed.
เออเอ้ยเอ้ยทำไมลิกูล่าไม่ได้โน เอออยากเอาลิกูล่า เออ อยากเอาแบบลิคุดก็ได้แม่เอาใครปิดพัดลมเนี่ย เออเบอร์สองโอเค เอออยากเล่นแบบลิคุดแหละ เออ อืม อืม ผมก็จะเล่นถึงด่านนี้ผมก็จะคัดนะครับ ก็ อันนี้เราก็จะมาบุกเรือกันนะครับ อ๋อไอ้กัปตันไพ่นั่งสูบบุหรี่สบายใจถือปืนดีกว่าคนอื่น คนอื่นก็ถือ เอ็ม พี ห้า หมดมันถือ M มันถือปืน เอ สิบหก คนเดียว เยี่ยมยบสลัดเอ้ยรู้ รู้เชือกเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ย ยิงแม่ง ตายซะ เออเยี่ยม นี่ตายซะ เออเออ ยอบ เออใครวะมาแล้วเออตายละ นี่โอ้คอมพิวเตอร์อ๋อเก็บได้ ตายตาย นี่ เยี่ยม เยี่ยมอ่ะเกม save ฮะ อ๋อมันให้ไปนู่นเหรอ
Ready, sir. Fan out, fan out. Three meters I see him, I see him. Weapons free. Free. Roger that. Roger that.
เฮ้ยเราเรามายิงมันดีกว่า เรามายิงแล้วเราหมอบเรากด control
Target neutralized.
เยี่ยมเพื่อนยิงให้ เอาปืนพก เดี๋ยวขอขึ้นไปเปลี่ยนปืนสักเดียว ปืนพกไม่น้อย เอ เค ไม่เอา ผมเกลียด เอ เค โอ้โหมี soft landing กัน
We've got company. Got company.
กับคอมนี่ ช่วยยิงให้ช่วยยิงให้ ระเบิดกลิ้ง กลิ้ง ตูม เยี่ยม เอ้ยเข้าเข้าเข้า ยิง ฮะ อะไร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  ฮะเอ๊ะเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงครับ option sheet อ่ะ you have to อ๋อครบสองอ่ะอ๋อผมจำได้ว่าผมเก็บไปอันหนึ่งแล้วนี่ เอ๊ะเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
Two right, mate. Right, mate.
On my mark.
On my mark. Go. Go.
เออ วิ่งกันแล้วครับวิ่งกันแล้ว
Stairs. Clear. Clear.
วิ่งไปแล้ว
Movement right. Movement right.
ระเบิด flashbang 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 เออเออ เออวิ่งแล้วครับฟ้าขาวเลยครับวิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับผมว่าวิ่งมันไม่วิ่งผมว่าวิ่งเออผมจะทำแค่ครับเฮ้ยผมมาฉึกเออเชือดคอไก่ เยี่ยมเชือดคอไก่ครับ
Check your corner. Check your corner.
Stand by.
Stand by.
On my go.
On my go. Standing by. Standing by.
เยี่ยมครับ